สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราก็มาอยู่กันที่นี่เลยฟิชวิลเลจราชบุรี เดี๋ยววันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปดูอะไรกันที่นี่ ตามกันมาเลยค่ะ
วันนี้เรามารีวิวการป้อนอาหารน้องกระต่ายที่ตลาดปลา ฟิชวิลเลจราชบุรีค่ะ ใครที่มาเที่ยวที่ อำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีสามารถแวะมากันได้เลยนะคะ นะคะก็จะมีสัตว์เลี้ยงต่างๆนะคะ ให้เพื่อนๆได้เลือกชมกัน โซนนี้ก็จะเป็นโซนของสุนัข นะคะพันธุ์ต่างๆ ข้อห้ามของที่นี่นะคะ ก็คือเขาจะห้ามทิ่มน้องหมาเดี๋ยวน้องหมาจะไม่สบายนะคะ นี้ก็จะเป็นโซนการให้อาหารเต่านะคะ น้องก็ให้อาหารเต่าอยู่ อันนี้ก็จะเป็นอีกสัตว์เลี้ยงอีกหนึ่งประเภทนะคะ นี่นะคะก็จะเป็นโซนของ อุปกรณ์เกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงต่างๆนะคะ กรง เนาะอุปกรณ์ต่างๆนะคะ เยอะแยะมากมาย เรามาดูกันนะคะ เด็กๆมาเลยเด็กๆเด็กๆ น่ารักมากเลยเพื่อนๆ เพื่อนๆคนไหนแวะมาทางนี้ก็มาเที่ยวกันได้นะคะ โอ้